สวัสดีค่ะ เฮามาเบิ่งหมูกรอบเนาะ นี่ ทอดเสร็จแล้วก็สิมาวางแบบนี้ ปีนเบิ่งข้างหน้าเนาะ นี่ข้างหลังมัน หอมอยู่ สิเป็นแบบนี้ ทอดเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ข้างหน้ามันสิเป็นจั่งซี้ เฮ็ดเอง ทำเองเบิด ข้าวกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบผัดพริกเผา ได้หมดทุกอย่าง ว่าไผอยากสั่งมาเลย นี่ล่ะสิเป็นลักษณะนี่ล่ะ เฮ็ดเอง ลูกไผ่ไปซื้อมาให้มื้อเช้านี้ ข้างหลังมันก็สิเป็นแนวนี้ ข้างหลังก็สิเป็นจั่งซี้ หน้ามันสิเป็นจั่งซี้ งามบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาอุดหนุนป้าวันแหน่เด้อ สงสารคนแก่ บ้าๆบอๆนี่แหน่ เฮ็ดไปตามประสาหั้นล่ะ จักได้จักบ่ได้ก็บ่ฮู้ล่ะ เฮ็ดอย่างเดียวเหงื่อแตกเหงื่อแตน งมๆเงาๆไปตามเรื่องตามราว เมื่อวานนี้ก็รับ หลานชายกับหลานสาวหาออเดอร์มาให้ เหย้าปางตาย นอนเกือบสิตื่นบ่ขึ้น ลุกเกือบสิบ่ขึ้น ฝืนลุกขึ้นมาเอา อยากได้เงินเพิ่นเนาะ หลานสาวกับหลานชายก็ขอบพระคุณเขาหลายๆ ที่เขาเป็นสะพานบุญให้ป้า เขาเป็นเด็กดีทั้งทั้งคู่นั่นแหละ เขาซอยหาออเดอร์มาให้ ขอบพระคุณเขาหลายๆ เป็นสะพานบุญทุกอย่างทุกเรื่อง ทั้งเรื่องแก๊บเรื่องเกิบเขาเบิด สมกับแม่เขาเลี้ยงลูกมาเป็นคนดีอีหลี นี่ล่ะ ป้าวันก็ได้พึ่งเขานี่ล่ะ นี่ขายส้มตำนำ เมื่อวานบ่ได้จักครกส้มตำได้แต่กะเพราหมูกรอบ กับอาหารอย่างอื่น เตรียมไว้เรียบร้อย พริกน้ำปงน้ำปลาเฮามี แก๊สทอดไข่ดงไข่ดาวเฮา นี่ หมูชิ้นป้าวันหั่นไว้สิเฮ็ด ไว้ผัดซีอิ๊วผัดกะเพราราดหน้า ต้มยำทำแกงก็ว่าไปนั่นล่ะตามเรื่องนั่นล่ะ ต้มแซ่บต้มซุปก็ว่าไปอะเนาะนี่ หม้อหม้อทอดใส่หม้อเลยนะเราไม่มีตู้อบเนี่ย แค่นี้ล่ะเตรียมของไว้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าวันในเด้อคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ สวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย